ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาพบกับช่องเด็กชายสุพลก็แม่งวันนี้เราก็มา ทำอะไรดี
มาสุดยอด
นะ ก็เรามาเอาใบไม้กันผมมาไม่ได้นะครับเพราะว่าเหล็กมีไม่พอมีแค่หนึ่งอันเองนะครับ เพราะว่าปลาไหลก้างเอาไปทำโล่ป้องกันนะครับ ผมไม่ได้นะครับแต่ว่า โอ้โหลงมาเยอะมากโอ้โห โอ้โห ว้าวเยอะจริงนะเนี่ยไม้ แต่ทีเดียวเกือบได้ทั้งหนำเลยเนี่ย
ปวดขึ้นด้วยนะ
นี่นะครับ ก็เหล็กผมขุดมาเยอะนะครับแต่ได้หนึ่งอันนะครับไม่เป็นไร
โอ้ได้เพียบเลย
เฮ้ยอะไร
ไอ้เนี่ยไอ้พุ่มไม้อะ
แอปเปิ้ล ผมได้ไปเอาปลูก ใหม่ โอ้เหล็กจนผม มันจะทำให้ผมตายนะเนี่ยถ้าไม่มีที่กันอ่ะ
แต่คุณปลุกเพื่อนด้วยนะ
ปลูกแล้วเนี่ย
ผมเอาตอนนี้ลงมา มันมาก
ผมเอาไปทิ้งก่อนปึ๊บปึ๊บ ชึบ สิ่งที่ไม่จำเป็นก็เอาไปทิ้งไป
อูทีปะปะปะเจงเจง
ผมมันรีบไปอูดอีด นี่ ก็โยนไป วิ่ง อ้าวยังมาเหมือนเดิม
ปะปะปะ เจงเจง
อุ้ยโอเค
ปะอูที
ตัดไม้ต่อ ชึบนอ นี่ เรามีใบไม้สองอัน เพราะว่าเราจนเหล็กมากเลย
เหลือเพียบเลย
จนเหล็กนะครับตอนนี้เรา
ใช่
จนเหล็กแป๊บเดียวเนี่ยจนแล้ว อ๋อ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปฟาร์มเหล็กก่อนนะเผื่อเราจะเจอเหล็ก
เย่
นี่ ไปกัน อย่าเจอเหล็ก นี่ ของอันนี้ก็ได้น้อยนะแต่ว่า
มันจะมีไม่เหมือนอันก่อนได้โอกาสมากกว่านี้
นี่ ไม่เป็นไรเราก็ผ่านโอเคเดี๋ยวเหล็กเรามีกี่อันเดี๋ยวเราดูก่อนนะครับผู้ชม
ดูใหญ่กองเห็นไหม จริง
โอเคย้ายกล่องเลย ตกแต่งเหรอ
ใช่
เดี๋ยวขุดกล่องแรกก่อนขั้นตอนแรก ของแร่นี้สำคัญนะ เพราะเรา จนแร่อยู่มาก โอเคเหล็กมี3ก้อนพอดีเลยทำกันไกล
ไม่ต้องทำก็ได้
อ๋อแล้วทำอะไร
เดี๋ยวตัดเองเนี่ยครบแล้ว
เดี๋ยวไว้ตรงนี้ แร่ถ้าใช้ก็แบ่งกันด้วยนะครับอย่าเอาหมดนะเดี๋ยวก็ไหน เฮ้ย มีเป้าบ้านมาเฝ้าอีกตรงนี้มันเรามารอยมา ยังมาป้อนใส่กันอีกเหรอ อะไรไม่รู้เรื่องเลย
อี
โอเค
ปะปะปะสิงเจงบลบลู
โอเคอุ้ยไฟช็อต
อูอี
ตลอดเลยชิบ
อาเจงเจงบลบลู เราแยกกองไหมอ่ะถึงได้เราสร้างกองไม้แบบนี้
แยกเลย แยกเหมือนว่าอะไรมาอะไร พอเราจะรู้
เดี๋ยวเราทำเองเดี๋ยวเราทำเอง เดี๋ยว
เดี๋ยวเราขยายฟาร์มเข้าก่อนดีกว่า
ทำเลย นี่ไฟอยู่ในนี้
อันนั้นมันเล่นนะของแรก
ปะปะเจงเจง
ชุบชุบ นี่ เอา
โอเคแล้วก็หา item
ชุบ
frame
ชุบชุบ
item frame
โอเคไฟก็นี่
อูอีอาอาเจงเจง ก็มีหนังวัวไหม
หนังวัว มีอยู่ 10
ขอ เสียงอะไรด้วยนะครับก็เป็นของ ฝน
อะไร
เสียงลมพัดนะครับ
เสียงลมพัดต้องขอไป นะเนี่ยผมมีอันนี้อยู่ 10
ก็มันจะมีเสียงเทศ
เนี่ยผมมีอยู่10นึง เนี่ยไปทำอะไร
อะไรอ่ะ
ผมมีในนี้10
อะไรอ่ะ
นี่
อ๋อผมขอ
ขอไปทำอะไรอ่ะ
ไปทำ item frame อ่ะ
แปลว่าอะไรอ่ะ
ไอ้นู่นอ่ะที่วางของอ่ะ
อ๋อ item frame อ๋อนี่เอาเลยพอไหมไม่รู้นะ
อีอาอาอาเจงเจงแบบรู้
ทำไปด้วย ค่ำแล้วตอนนี้
ให้ผมทำแบบนี้
ไม่ โอ้ ที่ฟาร์มสัตว์แล้วก็เอาไปด้วยเผื่อไม่พอ ไม่ แล้วก็ ไม่ ดูสิ ไม่พบ
เอาไม้มาวางเลย
เดี๋ยวเราไป อ่ะ
เอาไม้มาวางเลยเอาไม้
ไม้หรือว่ากล่อง
ไม่เอาไม้เอาไม้
เอาไม้ด้วยเหรอ
เอาไม้มาใส่กล่องเอาไม้มาใส่กล่อง
ไม้ผมมี อ๋อ
เอาไม้อะไรก็ได้มาใส่กล่องเอ้ยติดกล่อง นี่ดูนะ
เราก็ต้องใช้ร่วมกันนี่ผมมีเยอะ
วางดูได้นะ
อะ
วางใบไม้ได้เพราะมันเป็นของไม้
ตรงนั้นด้วย
อีปะปะปะเชงเชงรู้
สติ๊กด้วย
เดี๋ยวเราทำแยกดีกว่านะเดี๋ยวเราหาแยกเพิ่มอีก
อันนี้ แร่ เต็มมั่ว มั่วไป
ได้
ม้าดำเยอะมากเลยมีอยู่3ตัวสีดำนะครับหมดเลย
เอ้ยตรงนี้กอง
อาหารนะ แล้วนี่ถ้าว่าอาหารไม่สุกก็สามารถใส่ได้เหมือนกันพอเราไปปิ้ง
ใช่ ตรงนี้มีการกัน
เดี๋ยว เอาไว้กินปัตตันชีวิตด้วยดีกว่า
E R R เชิญลองดูดู ไปฟัง
เราไปดูกล่องข้างนอกเผื่อมีอะไรด้วย
กล่องสุดท้ายคือไอ
ไม้เพียบหินเพียบ
อ๋อมีกล่องหินด้วยใช่ไหม
ใช่
เอากล่องหินกัน
เนี่ยดูมันดูข้างนอก
เอากล่องหินกันดีกว่า
เพียบเลย มาหยิบหินเนี่ยผมหยิบแต่ไม้ ของเพียบ มาดูเลยนะข้างนอก นี่ไงของใส่หิน
โอ้ไปจับไปจับไปจับ
ไปเอาหินมาด้วย มืดแล้ว ไม้นี่ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย มีหลายตัวเลย ปักไฟเพื่อ monster จะไม่มานะครับ นี่ชิป ดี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 โอเค รอจนตอนเช้านะครับผู้ชม โอเคผู้ชมก็ตอนเช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ โอ เค เดี๋ยว วิ
ทำไมอ่ะ
โอเคไป
กล่องสุดท้ายเป็นอะไรอ่ะกล่องสุดท้ายอ่ะ
ฮะ นึกก่อนดิว่าเป็นอะไรน่าจะ
อ่านแล้ว
อ่ะ
เป็นในนู้นแล้วกัน เป็นอะไรดีอ่ะ โอ้โห
มันของผมอ่ะ
เป็นกล่องใส่อาวุธแล้วกันเปิดตีอาวุธเลย
ใส่ดาบใส่ตายเลย นึกได้ พวกไม้มันก็ยังมีอีก สอง
เบอร์รี่เอาได้นะเบอร์รี่อ่ะ
ชิป โอเค โอเค เอา คลิปนี้เราก็ทำคลิปเกี่ยวกับเอาของใส่ในกล่องนะครับแบบว่าจัดระเบียบนะครับ นะ โอเคว้าว
ไอของที่ว่าเป็นของซ้ำนะครับก็ไม่ต้องเอา
ใช่
โอ้ย
โอเคไปว้าวว้าว
คันเคว
มา ช่างมัน
ทำไมไม่ร่วงไปอ่ะร่วงแล้ว
เดี๋ยวเรา รู้สึกพื้นที่เราน่าจะต้องขยายนะแต่ว่าเรา
มีอ่านไหมอ่ะ
ก็คลิปนี้ต้องลากันไหม
แล้วกี่นาทีละ
9 นาทีแล้วเนี่ย
ฮะ
9 นาทีแล้ว
ไม่ไรหรอกต้อง15 นาทีแบบนี้
โอเค14 นาทีนะมันจะตัดโอ้ยเฮ้ยได้มาแล้วเหรอ ไม่มีอานม้าเลยนะ
โอเคไม่มีอ่านแล้วก็อย่าเอา
นี่ นี่ม้าผม
ทำไมของคุณไม่ให้อ่ะ
เอา ดูก่อน
ต้อง
อ่ะ เอ้ยเกลียวอ่ะ เป็นอะไรอ่ะ บ้า
ถึงจะเรา
โอเคเราก็เชื่อมกับมันไปที่เรียบร้อย นี่
ตายเด็ดเด็ด
เดี๋ยวลงก่อนมาม้าเรา
ตายตาย
นี่
ตาย
ม้าเรามีโซ่โอเค ม้าเพื่อนก็มีโซ่นะมาเพื่อนไว้ตรงนี้ เอาไว้นะ เดี๋ยวเราไว้ให้
เด็ด
เออ
เด็ด เด็ด
ทำไมไม่เลี้ยงเราฆ่ามันทำไม แล้วก็บอกว่าฆ่ามันทำไม
เลี้ยงมันรักของโอ้โหย่อย่อ
โอ้โห เฮ้ย ทำไงอะ
อันแหละ
โย่แล้วก็ทุบแล้วก็ไปหมดเลย
ใช่
ทุบปื้นเลย
เออ ยินก็ด้วย
ดินก็ด้วย
ใช่
ถ้าเราทุบดินก็ไปทั้งโลก
ไม่ทุบดินไม่ได้ทุบดินไม่ได้
อ๋อ โอเค
โอ้ย
ผมจำได้ว่ามีกรงหนึ่งที่ว่าใส่อานเดี๋ยวเราไปหากันดู โอเคได้แล้วเจอแล้วนี่
แต่ว่าเราเปิดทุบกล่องละ
เออ
เฮ้ยใครทุบละ
เราก็มองไม่เห็น นี่ไงม้า
ไป มาเลย
เอาม้าเราอยู่โด
อ้าวนั่น
ม้าเราอยู่นี่นะเฮ้ยม้าเพื่อนอยู่นู่น
เอาเนี่ยมาผม โอเค เราได้มาแล้ว
โอเค
EP 3 เราได้มาวู้ฮู
สาม นี่เฮ้ยจัดของแล้วก็ได้มา
้ ไอ้มาอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวตำ รู้ให้มันด้วย
มีโซ่ด้วย
เดี๋ยวตำรู้ให้มันก่อนเดี๋ยวทิ้งนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวตก
หมาไก่นึกว่าหมาผม ตำรั้ว
มาใครอ่ะ
ไม่รู้ว่าไม่ใช่หมาผมนะ น่าแกเดินอยู่กับเรา สงสัยม้าชนต้นไม้เนี่ยตาย เนี่ย เราอยู่ด้วย
โอเคเราขังไว้ละ แต่เราออกมาเราก็เบาได้
โอเค
อันนี้ไว้เผื่อตีม้ามันตก
คลิปนี้เราก็พอสมควรลาแล้วจ้านะ
เคย
ก็เจอกันใหม่นะ
ไม่
อ๋อโอเคก็ทำกันต่อ
เรา
จะอะไร
จะตาย
นี่ทำอะไรดีอ่ะเนี่ย
เออ
เราว่าน่าจะจบได้ไหม
จบก่อน
โอเคก็สำหรับคลิปนี้ ลากันไปก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับช่องปกผู้ช่องเด็กชายปนนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เอาอย่าดูโชดแกงว่ะตื้อ